สวัสดีครับ ผมชื่อเออ หรือที่เพื่อนร่วมอาชีพไรเดอร์ชอบเรียกกันว่าไอเอ ผมทำงานส่งอาหารมาหลายปี เจอเรื่องแปลกๆมาก็เยอะ แต่เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี่ มันทำให้ผมขนหัวลุกจนถึงทุกวันนี้ และไม่กล้าที่จะรับออเดอร์ที่ต้องไปส่งในที่เปลี่ยวๆตอนกลางคืนอีกเลย เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้ว วันนั้นเป็นคืนวันอังคาร ผมกำลังนั่งรอออเดอร์อยู่ที่จุดประจำแถวบ้าน เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆ จู่ๆก็มีออเดอร์เด้งขึ้นมาเป็นออเดอร์ไปส่งหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากจุดที่ผมอยู่มากนัก ผมกดรับออเดอร์โดยไม่ลังเลใจ เพราะเห็นว่าค่าส่งก็พอใช้ได้ ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปตามแผนที่ที่ขึ้นบนแอป พอถึงหน้าหมู่บ้าน ผมก็ขับเข้าไปตามทางปกติ แต่พอเริ่มใกล้ถึงบ้านลูกค้า จี พี เอส ก็พาผมเลี้ยวเข้าซอยย่อย ซึ่งพอเลี้ยวเข้าไปแล้ว บรรยากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนไปทันที สองข้างทางในซอยไม่ใช่บ้านจัดสรรเหมือนในหมู่บ้านใหญ่แล้ว แต่เป็นสวนรกร้างต้นไม้สูงใหญ่ บรรยากาศมืดสลัว แทบไม่มีไฟถนนเลย มีเพียงไฟหน้ารถของผมเท่านั้นที่สาดส่องนำทางเข้าไป มันเป็นซอยที่ลึกพอสมควร และเงียบมากจนได้ยินแต่เสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์ผมเท่านั้น ระหว่างที่ขับเข้าไป ผมเริ่มไม่แน่ใจว่ามาถูกทางหรือเปล่า เพราะในซอยนี้มีบ้านแค่ไม่กี่หลังที่อยู่ห่างๆกัน จังหวะนั้นเอง ผมเห็นแสงไฟนีออนสว่างวาบออกมาจากบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ที่อยู่ปากซอยด้านใน มีคุณลุงคนหนึ่งกำลังนั่งกวาดใบไม้หน้าบ้าน ผมจึงตัดสินใจจอดรถแล้วเดินเข้าไปถาม สวัสดีครับคุณลุง ผมเอ่ยทักด้วยความสุภาพ คุณลุงเงยหน้าขึ้นมองผม แสงไฟสลัวสลัวทำให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยและความเหนื่อยล้า เออหนุ่ม มาทำอะไรแถวนี้ดึกดึกดื่นดื่น ผมจะมาส่งของครับลุง พอดีจะไปบ้านเลขที่ ผมบอกเลขที่บ้านปลายซอยไป ไม่แน่ใจว่ามาถูกซอยหรือเปล่าครับ คุณลุงหรี่ตา มองเข้าไปในซอยลึก แล้วหันกลับมามองผม อ๋อ บ้านหลังนั้นน่ะเหรอ ใช่ใช่ทางนี้แหละ หนุ่มขับตรงไปจนสุดซอยเลยนะ มันจะมีอีกหลังหนึ่งอยู่ท้ายซอยนั่นแหละ ขอบคุณครับลุง ผมกำลังจะเดินกลับไปที่รถ แต่คุณลุงกลับทำหน้าฉงนแล้วถามต่อ แล้ว เอ่อ หนุ่มมาส่งอะไรแถวนั้นล่ะ มาส่งอาหารครับลุง ผมตอบตามตรง ทันใดนั้นเอง สีหน้าของคุณลุงก็เปลี่ยนไปทันที แววตาที่เคยฉงนกลายเป็นตกใจอย่างเห็นได้ชัด มาส่งอาหารเหรอ แต่บ้านนั้นมันไม่มีคนอยู่นานแล้วนี่นา คุณลุงพูดเสียงเบาๆ คล้ายพึมพำกับตัวเอง แล้วก็เงียบไปครู่หนึ่ง ผมเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็พยายามคิดในแง่ดี อืม สงสัยลูกหลานอาจจะกลับมาอยู่มั้งครับลุง คุณลุงพยักหน้าหงึกๆ เหมือนจะคล้อยตาม แต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความกังวล เออ อาจจะอย่างนั้นมั้ง หนุ่มก็รีบไปรีบกลับนะ ผมรับคำแล้วรีบขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับเข้าไปในซอยต่อ บรรยากาศยิ่งเงียบและวังเวงมากขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ผมพยายามขับให้เร็วที่สุด จนกระทั่งเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่สุดซอย เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเก่า รั้วไม้ผุพัง หน้าบ้านมีต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม ไม่มีแสงไฟลอดออกมาจากตัวบ้านเลยแม้แต่น้อย ดูยังไงก็เหมือนบ้านร้าง ผมจอดรถหน้าบ้าน แล้วโทรหาลูกค้า สวัสดีครับ ไรเดอร์มาส่งอาหารที่บ้านเลขที่ ผมแจ้งไป ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง ฟังดูใจเย็นแต่แฝงไปด้วยความเร่งรีบอย่างประหลาด อ๋อ ค่ะค่ะถึงแล้วใช่หรอคะ แขวนไว้ที่รั้วหน้าบ้านได้เลยค่ะ แล้วรีบกลับออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องหันไปมองคำพูดสุดท้ายของลูกค้าทำให้ผมเย็นวาบไปทั้งสันหลัง ผมรู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่กำลังเกิดขึ้น แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าการรีบทำตามคำสั่งเพื่อให้งานเสร็จ
ผมรีบแขวนถุงอาหารไว้ที่รั้วบ้านอย่างรวดเร็ว แล้วกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์บิดคันเร่งออกจากซอยนั้นทันที โดยไม่หันกลับไปมองตามที่ลูกค้าบอก ใจผมเต้นระรัว รู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองอยู่จากด้านหลัง แต่ผมก็พยายามไม่คิดอะไรมากไปกว่าการรีบส่งออเดอร์ต่อไป ขาออกมาจากซอย ผมเจอคุณลุงคนเดิมกำลังกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านอีกครั้ง คุณลุงเงยหน้าขึ้นมามองผม ส่งได้ไหมหนุ่ม ได้ครับลุง ลูกค้าให้ผมแขวนไว้ที่รั้วครับ ผมตอบสั้นๆ เพราะยังรู้สึกไม่สบายใจ คุณลุงพยักหน้าช้าๆ แล้วก้มหน้ากวาดใบไม้ต่อโดยไม่พูดอะไรอีก ผมก็เลยรีบขับรถออกไปจากซอยนั้นทันที สองวันต่อมา เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเช่นเดิม ออเดอร์จากบ้านหลังเดิมก็เด้งขึ้นมาอีกครั้ง เฮ้ย บ้านนั้นอีกแล้วเหรอวะ ผมพึมพำกับตัวเองด้วยความแปลกใจ คราวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ ผมขับรถเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆเส้นเดิม ด้วยความรู้สึกที่คุ้นเคยปนระแวงเล็กน้อย พอมาถึงหน้าบ้านไม้เก่าๆหลังเดิม ผมก็จอดรถแล้วเดินไปที่รั้วเพื่อแขวนก๋วยเตี๋ยวไก่ และทันทีที่สายตาผมเหลือบไปเห็น ผมชะงักไปชั่วขณะ ที่รั้วหน้าบ้านไม่ได้มีแค่ถุงก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ผมเพิ่งแขวน แต่ยังมีถุงอาหารอื่นๆอีกสองสามถุงแขวนอยู่ด้วย บางถุงก็ดูเหมือนถูกเปิดไปแล้วด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนหัวลุกยิ่งกว่านั้นคือ ที่หน้าประตูบ้าน มีกระถางธูปปักอยู่ กระถางธูปดินเผาเก่าๆปักอยู่บนพื้นหน้าประตูบ้าน มีธูปที่ถูกจุดแล้วปักอยู่สามสี่ดอก กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูก ภาพกระถางธูปกับถุงอาหารที่แขวนอยู่ มันทำให้ต่อมความเชื่อแบบไทยๆของผมเริ่มทำงาน ผมเริ่มคิดถึงเรื่องผีสาง นางไม้ เทวดาเจ้าที่เจ้าทางต่างๆนานา ไม่จริงนะ นี่มันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะเอ มึงอย่าคิดมากดิ ผมพยายามบอกตัวเอง แต่ความรู้สึกเย็นวาบยังคงเกาะกุมหัวใจไม่หาย ผมรีบแขวนก๋วยเตี๋ยวไก่ลงไป แล้วกะจะรีบขึ้นรถไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด แต่จังหวะที่ผมกำลังจะสตาร์ทรถออกไปนั่นเองคำพูดของลูกค้าที่บอกว่า ไม่ต้องหันไปมอง ก็ดังขึ้นมาในหัวอีกครั้ง มันเหมือนมีบางอย่างกระตุ้นให้ผมอยากรู้ อยากเห็นว่าทำไมถึงห้ามหันไปมอง อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรั้วบ้านหลังนี้ ความอยากรู้อยากเห็นมันมีมากกว่าความกลัวในตอนนั้น ผมตัดสินใจทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำเตือนของลูกค้า พรึบ ผมหันกลับไปมองที่บ้านหลังนั้น ทันที ภาพที่เห็นมันทำให้ผมแทบจะกรีดออกมา ผมเห็นร่างตะคุ่มคุ่มร่างหนึ่งค่อยๆปีนออกมาจากช่องประตูบ้านที่เปิดแง้มอยู่ มันตัวผอมๆซูบๆท่าทางงุมงำเหมือนคนแก่ที่ไม่มีแรงกำลังพยายามเอื้อมมือมาแกะถุงอาหารที่แขวนอยู่บนรั้ว แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ข้างรั้วอีกฝั่งหนึ่งมีอีกสองสามร่างนั่งยองๆเกาะอยู่ที่รั้ว พวกมันดูผอมแห้ง ผิวหนังเหี่ยวเหี่ยวยันยาน บางร่างก็แทบจะเห็นกระดูก พวกมันกำลังเอาลิ้นเลียที่ถุงอาหารที่แขวนอยู่ เหมือนหมาป่าที่หิวโหย น้ำลายไหลยืดเป็นทาง ร่างกายของพวกมันมีแต่ความมืดทึม เห็นไม่ชัดเจน แต่สัมผัสได้ถึงความเน่าเปื่อย วินาทีนั้นเอง ผมมั่นใจแล้ว มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสิ่งที่ผมเห็น ไม่ใช่คน และลูกค้าที่สั่งอาหารมา ไม่ใช่คนที่จะกินอาหารเหล่านี้ นี่มันสั่งอาหารมาเซ่นผีนี่หว่า ผมคิดในใจ หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองระรัว ความกลัวเข้าครอบงำจนตัวสั่นไปหมด ผมไม่รอช้า รีบกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์บิดคันเร่งมิดไมล์ไม่สนใจแม้แต่จะใส่หมวกกันน็อก ผมพุ่งรถออกจากซอยนั้นอย่างเร็วที่สุด เท่าที่มอเตอร์ไซค์ของผมจะทำได้ ไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลัง กลัวว่าจะเห็นอะไรตามมา พอพ้นจากซอยเปลี่ยวนั้นออกมา ผมก็พบคุณลุงคนเดิมกำลังกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านอีกครั้ง คราวนี้ ผมจอดรถแล้วเล่าทุกอย่างให้คุณลุงฟังแบบไม่ประติดประต่อ เพราะยังคงตกใจและตัวสั่นไม่หาย ลุง ผม ผมเจอผี บ้านท้ายซอย ผมเห็นผีมันกำลังเลียอาหารอยู่ ผมพูดเสียงสั่นพร่า คุณลุงก้มหน้าฟังผมอย่างใจเย็น เมื่อผมเล่าจบ คุณลุงก็ถอนหายใจยาว แล้วเงยหน้ามองผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร ว่าแล้วไม่มีผิด คุณลุงพึมพำ อะไรครับลุง บ้านหลังนั้นน่ะหนุ่ม มันเป็นบ้านของอาจารย์คนทรงสมัยก่อนน่ะ แกเป็นอาจารย์ดังมาก มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ ชอบทำพิธีเซ่นไหว้บูชาอะไรต่อมิอะไรเต็มไปหมด แล้วอาจารย์คนนั้นล่ะครับ แกตายไปนานแล้วหนุ่ม ตั้งสี่ห้าปีได้แล้วมั้ง แกตายคาบ้านนั่นแหละ ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลยนะ ปล่อยบ้านทิ้งร้างไว้แบบนั้น แล้วพวกผีที่ผมเห็นล่ะครับ พวกนั้นคงเป็นสัมภเวสี หรือไม่ก็พวกบริวารที่อาจารย์แกเลี้ยงไว้มั้งหนุ่ม พวกมันยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น คอยรับเครื่องเซ่นไหว้ เหมือนกับตอนที่อาจารย์แกยังมีชีวิตอยู่ คุณลุงพูดด้วยน้ำเสียงปลงปลง แล้วคนที่สั่งอาหารนะครับ ผมถามด้วยความไม่เข้าใจ ก็อาจจะเป็นลูกศิษย์เก่าๆของแก หรือไม่ก็ญาติห่างๆ ที่เคยได้ยินเรื่องราวของแกมั้ง คงจะสั่งอาหารมาเซ่นไหว้ให้ตามความเชื่อของพวกเขานั่นแหละหนุ่ม คุณลุงสรุป ตั้งแต่วันนั้น ผมไม่กล้ารับออเดอร์ที่ต้องเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆตอนกลางคืนอีกเลย และทุกครั้งที่มีออเดอร์เด้งขึ้นมา ผมจะต้องเช็คดูให้ดีก่อน ว่าปลายทางคือบ้านหลังไหน เพราะผมยังจำภาพเหล่านั้นได้ขึ้นใจ ภาพของเงาร่างที่ปีนออกมาจากบ้าน และลิ้นที่ยาวเฟื้อย ที่กำลังเลียถุงอาหาร มันยังคงหลอกหลอนผมอยู่เสมอ
แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป